สวัสดีครับ วันนี้พามาชมการทดสอบเล่นเกมบน Obi SF1 นะครับ ก็คงจะเหมือนกับทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ คือเป็น Quick Test นะฮะไม่ลงรายละเอียดพวกสเปค แล้วก็ส่วนอื่นๆปลีกย่อยนะครับ ก็ขอเป็นการ Quick Test เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็มาทดสอบกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าการเล่นเกมบน Obi SF1 นะครับ จะมีความลื่นไหล แล้วก็ตอบโจทย์คอเกมได้มากน้อยเพียงไรนะครับ โอเค มาทำการทดสอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากเกมที่มี สเปค มีกราฟิกโหดๆนะครับ สำหรับระดับเสียงผมจะปรับไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าความสว่างหน้าจอเนี่ยคือปรับไว้สูงสุดแล้วนะฮะ โอเคครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องของ ปุ่มวอลลุ่มนิดนึงนะครับ โอเคครับ คร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวคราวนี้มาทดสอบเกมที่ ต้องใช้การทำงานร่วมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ โอเคครับ คร่าวๆนะฮะ
Take him out! Strike two to Monarch. Target eliminated. Confirm extraction location. Over. Uh, hold up. Come on. Let's go. Thanks. Contact! Company! twelve o'clock! Hostile!
Strike two, this is Monarch. Advance to extraction point B. Over.
You heard him. Come on! Change it clip!
โอเคครับ คร่าวๆนะครับก็ หลังจากชมคลิปจบแล้วก็คงจะเห็นแล้วนะครับ การเล่นเกมบน Obi SF1 นะครับ ก็ถือว่ามีความลื่นไหลที่ พอรับได้นะครับ ไม่ถึงกับลื่นมากมายอะไรนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่รู้กันครับตัวชิปเซตนะครับ คือตัว Snapdragon หกหนึ่งห้า นะครับ ก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นชิปเซตที่มีความแรงอะไรมากมายนะฮะแต่ถ้าพูดถึงการใช้งานนะครับ การรองรับการเล่นเกมทั่วไปเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตามที่เห็นก็คือในเรื่องของตัว หน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยมีความคมชัดแล้วก็ response ดีมากนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวลำโพงนะครับที่ ค่อนข้างดังเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดเปิดสุดเนี่ยก็อาจจะแตกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวระบบเสียงนะครับที่เป็น Dolby นะครับ ก็จะมีระบบเสียง Dolby Surround นะครับ ที่มีโปรไฟล์นะครับ สามารถ ตั้งได้นะครับ เลือกเลือกโปรไฟล์ได้ว่าจะเป็นการดูหนังนะครับดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมนะครับ ก็คือจะมีโปรไฟล์ให้เลือกปรับเปลี่ยนได้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของตัว Obi SF1 นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการทดสอบเล่นเกมบน Obi SF1 นะครับ แล้วก็ ในการทดสอบหรือว่ารีวิวนะครับในในอีกส่วนอื่นเนี่ยก็คงจะยกไปไว้ในอีก คลิปหน้าหรือว่าเป็นบทความต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ